คึ้ไปแทงตัวนี right. nah, mm ้ดิไลแทงตัวนี้ออกไปคิิวิวตีธรรมดาตีธรรดา่ยไกที้อไปก่ไลแทงตัวนี้ออกไปได้แทงตัวนั้นออกไปไลไลแทงตัวนี้ออกไปไม่ต้องไรไลแทนก่อนขับเสา้าขับเาเอวัลุกเซาวันลุกเซาเสาอีสตเสาีซีฟิดไฟโอีู่วันละเสาอีสเาอีตเาอีตเาอสขับด้ขัน้ขับด้ขันดียน้อส่ขับด้ขับน

No, no, no. Everything this the everything inside, if you come in, come in. Your key the fucking everything inside. ถาเราปวดเราไปไหนได้แต่สกิลเน่ตแทงอินไซน์พิแคนโกลเดสกิลตแทงอินไซ์ขับน้องไปยไม่ได้ขับไปเแกูป๊อไหนอีเวรคอเวอรคับไ่เอใส่ปาเรวเรเรวอบาไเรเรเรวแกูป๊อบเออคิวบ่ทั้องเลยดูแล้วขับ้องขับ้อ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 ขับ้่าขับ้ไอวาขับา้องแกฟูาอบไอว่าขับน้องขับ้องขับน้องขับน้องฝ่ายบีฝาลุกเต้าอินไซก์ริน โอ้ปีทูวันอันตรายคิริคิริเด็กชายเด็กชายเด็กคิริได้คำเตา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 คิริโกเล็กคิริโกเล็กคำเตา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 ได้คำเตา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 แค่ปุ๊คิริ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 คิปีคิริคิริเด็กชายเด็กชายแก่โตอยู่ยังไงบอกอีส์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 อีส์ฟัง สองสามสองวันอินซิปน่าอินซปน่าฮิตชิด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 เข้ไปเวสเข้ไปเวสเข้ไปเดี๋ยวเอาคิวดิคโน่เดี๋ยวเอาคิวดิคเข้ไปเวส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 เอคิวบีดีเปนด์อินไซด์คิวบีดีไซด์คิวบีดีคิวบีดีไซด์อยู่สปูเอต์ไอโฟนโอเคด้วยโหโหอินไซด์เข้าไปเวสเกมฟุกิเล็กเกมฟุกิเล็กเกมฟุกเล็กเกมฟุกลกเเลเกมฟุกิเล็กเกมฟุกิเ

นายใส่นายคิวจริงใส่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 คิวเอวิจิณีใส่ทำซายที่ำซายที่ำซายทีคิวทีสีเลยคิวทีสีเลยทำซ้อทำอคิวที่สีเลยคิวที่สีเลยคิวทีสีเลยทำซ้อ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 คิวเฮลี่สิเฮลี่คิวเด้อเฮลี่สิว่าคิวเด้อเฮลี่คิวเด้อเฮลี่สิว่าคิวเด้อเฮลี่สิทำซ้อทำซ้อทำซ้อแก้ผู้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 แก้ ไนส์คิวเด็บบอลคิวเด็บบอลไนส์ไนส์เด็บบอลคมเปสเซวคัเปสเซว์คัเปสเซวเซว์คัเปสคัมเปสเซว์คิววิ่ใส่คิวใส่คิวใส่โจคิววิ่ส่คัเปสคัมเปสว์คัมเปสคัเปสเซค่โคมานอยส์ยัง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 คัเปสวโอ้ยใส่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 คิววิ่ใส่คิววิ่ใส่หนึ่งอยู่ตุ๊กต่อบีนี่คิวเด็บบิวคิวเด็บบิวแล้วลองไปคิวแล้วลองเทคเทคเอสเกตไปพี่เอสเกตใส่ ไปมี่ไปมีไฟมี่คิวที่ใส่คิวที่ใส่พี่ยอดพี่ยอดพี่ยอดคิวที่ใส่คิวที่ใส่คิวที่ใส่พี่ยอดคิวที่ใสิวที่ใส่คิวี่ใคิวที่ใส่คิวตี่ใส่คิวที่ใส่คิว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 ที่ใส่คิวที่ใิวี่ใส่คิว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 ี่ใส่คิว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 ีใส่คิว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  วีทูวันเสาทีบอลมีบอมีอนจี้อิสปิกอิสปิกอิสปิกเยอะเไสคิวดีบอลคิวอสะสมคิวดีบอลสสมคิวเซาคิเซาเ้ยคิวบอลเดีวเซาคิวอีนี่บอลสะสสะสคัทเวลสเ้วอะวอลอะวอลสะสม

du, panau istau, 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 pula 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 pula, naik naik kiri bawah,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  kiri kiri kau dah kau dah kau dah pucat pucat, kau dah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 , depan pan, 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 depan pan,

ไว้เดบอไว้เดีบอ nice nice ไว้เดบอไว้เดี๋บอไว้เดี๋ยวบอไว้เดบอไอคัมโไอคัมบินเดคัมบินัมโคัมเอคัมโตเอสคัมเอสเอสเฮียพอเฮียคิวดีใส่คิวเดอะไกใส่เดอะไกใส่ดูคืวเดอะลูเตอร์คิวเดอะลูเตอร์คืวเดอะลูเตอร์คืวเดอะลูเตอร์เดสเอาคิวเดอะลูเตอร์เดสเอาเอสโอเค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  ดี๋ยวอ้บวอลกอินออลอินอโอชั่นเดวเอาโอปชั่นออกให้การองให้กาอาลกอินเอชั่อกอินอโอชั่วอกอินวอล์กอินไฮเก้าวอล์กอินไฮเก้าอย่าอล์กอินไฮเก้าวอล์กอินไเก้าลูกนี้ไฮเก้าดี้ายโอวีคูวานไฮเก้าไทเก้าไฮเก้าดเลยพี่นเไฮเก้าไอาม้าไฮเก้าไอมบ้าไฮเก้าคัมบ้าไทเก้าขับ้าไฮเก้าขับ้าไฮเก้าขีดมีฟูฮิลเลอร์ไฮเก้าเดขับไฮเก้าเดี๋้วขมาไเก้าขึ้นมาไเก้าขึ้นมาไ คิววิตีใส่คิววิตีใส่ตัวไฮเกาคิววิตี้ของตัไฮเกาสิโลไฮเกาวิสกียไฮเกาไฮเกาวิสเกียร์ไฮเกาวิสกียคิววิตีใส่คิววิตีใส่แต่ว่าลูกเราเวสต์โดนชกเวสตดชกอิดไฟโบ้พี่ดูอ่ะฮิตเตชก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 คนใหญ่คนใหญ่สิโลฮิตเตอร์ชกไอเกนฮิตเตอร์ชกไอเกนเซอร์ฮิตเตอร์ชกไอเกนฮิตเตอร์ชกไอเกนชกไอเกนไอเกนชกเซอร์ไอเกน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 ไอเก

รีบก่อนเลยชกรีบเลยชกกับตสัสรอให้เก้ารอให้เก้าฟังรอให้เก้ารอให้เก้าุกคนรอให้เก้ารอให้เก้าไว้ชิรอให้เก้าไว้รอให้เก้าคิปร้อยไทเก้าคลิปร้อยไทเก้าคลิปรอคลิปรอคลิปรอคิปรอคิรอลิปรอ i ลิปรอคลิปรอคลิปาอครอคลิปรอคลิปรอคลิปอครอิรอริรอริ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 อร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 